สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยครับผม หวยฮานอยสูตรแยกนะครับผมสี่ฮานอย วันที่ ยี่สิบห้า เดือนแปด ปีหกเจ็ดนะครับ สำหรับเมื่อวานนี้ครับผม เมื่อวานนี้ขอ ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมสี่ฮานอยผมนะ สี่ฮานอยผมเข้าแค่หน่อยเดียวเองนะ เป็นฮานอยสุดท้าย เหนื่อยเลยเมื่อวานนี้ นะ เก้าสามหนึ่งห้าสามนะ ผมให้สามกับห้าเนาะ ฟันสามเจาะสามหนึ่ง เจาะสามหนึ่งเข้าไปตรงๆ เข้าเป็นตัวกัน ถ้าพี่พี่ท่านได้เอาตัวเด่นมาจับคู่กันนะ ก็ได้สามห้าสามนะ ให้เด่นสามกับห้าเนาะ ออกมาห้าสาม อ่ะ วันนี้ครับผม วันนี้ขอแค่มือเนาะ เมื่อวานนี้ก็ โอ้ยากเนาะ เมื่อวานนี้ก็ ออกเบิ้ลด้วยนะ เบิ้ลสองฮานอยเลย อ่า วันนี้ขอแก้มือครับผมนะ ฮานอยเฉพาะกิจ เมื่อวานนี้มั่นใจยังไม่มา อ่ะ วันนี้ครับผม เจ็ดกับเก้านะครับ เจ็ดกับเก้านะ มีเจ็ดสาม เจ็ดห้าครับผม เจ็ดหก เก้าสาม อ่ะ เก้าห้า เก้าหก ตัวกันก็จะมีเจ็ดหนึ่ง เก้าหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์ ตัวฟันนะครับก็นี่เลย เจ็ด เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดหก เก้าสาม เก้าห้า นะ เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดหก เก้าสาม เก้าห้า ฮานอยแรกครับผม ฮานอยเฉพาะกิจก็จบลงไปแล้ว นอยต่อไปนะครับ เป็นฮานอยพิเศษ ฮานอยพิเศษนะครับผม เด่น เด่นนะครับผม สี่กับสาม สี่กับสาม สี่เก้า สี่เก้า สี่แปด สี่ห้า สามเก้า สามแปด สามห้า ตัวกันก็จะมี สี่หก สามหก สี่ศูนย์ แล้วก็สี่สอง สี่ศูนย์สี่สองตัวตัวตัวฟันตัวฟันก็คิดว่า ผมคิดว่าสี่นะ พิเศษคิดว่าสี่ สี่เก้า สี่แปด สี่ห้า สามเก้าแล้วก็สาม สี่แปด สี่เก้า สี่ห้า สามเก้าอ่ะเอาแค่นี้ เน้น สี่หางเนาะสี่เก้า สี่แปด สี่ห้า สามเก้า สำหรับฮานอยพิเศษนะครับ ก็จบไปแล้วครับผม ฮานอยต่อไปนะครับผมเป็นฮานอยปกติ ฮานอยปกติวันนี้เด่นหนึ่ง กับสาม หนึ่งกับสามก็จะมีหนึ่ง หนึ่งแปด หนึ่งหก หนึ่งห้าครับผม หนึ่งแปดหนึ่งหกหนึ่งห้าสามแปด สามหกสามห้า สำหรับตัวกันก็จะมี หนึ่งเจ็ด สามเจ็ด หนึ่งศูนย์นะครับแล้วก็สามศูนย์ เอ่อตัวฟันนะครับผมก็นี่เลยสาม สามนะ สามนะครับมีสามแปด สามหกสามห้า หนึ่งแปด สามแปดสามหกสามห้าหนึ่งแปดนะ วันนี้มาแน่นอนครับผมนะ วันนี้มาแน่นอนเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ไม่เข้าเนาะ เฉพาะกิจพิเศษปกตินะ ท้อเลยเนาะ สามห้าน้อยไม่เข้านะท้อเลยเมื่อวานนี้คิดว่าผมคิดว่าต้องหลุดสี่นอยแหละ ผมคิดว่าจะหลุดสี่นอยนะเมื่อวานนี้นะ ต่อไปนะครับต่อไปก็จะเป็น ฮานอย VIP ครับผม ฮานอย VIP วันนี้เด่น หนึ่งกับสาม หนึ่งกับสาม หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สามหก สามแปด สามเก้า ตัวกันนะครับก็จะมีหนึ่งสอง สามสอง หนึ่งศูนย์แล้วก็สามศูนย์ ตัวฟันเนาะก็นี่เลยสาม สามนะครับผมสามหกสามแปดสามเก้า สามหกสามแปดสามเก้าหนึ่งเก้า หนึ่งแปด หนึ่งแปดหนึ่งเก้าสามหกสามแปดสามเก้าอ่ะก็ จบไปแล้วครับผมสำหรับฮานอยสุดแยกนอยนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับสำหรับ สำหรับคลิปนี้ครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ